ดำน้ำเก่งอะ
มาลงมาปุ๋ย หนาข้างกิ่งม่วงอะ
แกอยู่ไหนตอนแรก
หนาข้างกิ่งม่วงนี่
นู่น
วางเสาปุ๊บมันรุด
กิ่งซักอย่างเท่
น้ำมันไหลไปงูแล้วแกไปหาทำไมงูนะ
ฮะ
ฮะ น้ำมันไหลลงคลองงูนะ
มองดูทรงแล้วน้ำไม่ไหลก็ขุ่นไปนู่นน่ะเนาะ
เออน้ำไม่ไหลอ่ะ
ถ่ายอยู่เนี่ย
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว หลับไปแล้ว
โอ้ยจะเหลือแล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง เจอแล้วครับ เจอศพแล้วครับ น่าเสียดายนกต่อครับ
เอามันกลับบ้านด้วย
ไม่ได้ล็อกนะ ไอ้ตรงหัวเต้าอ่ะหัวเต้าไม่ได้เจาะล็อกนะ
เป่าตูดเนาะ
ลองดูด เป่าตูด
พันในเก่าไว้ไงมันเลยพันในเต็มไป
กดเป่าจมูกอะเป่าจมูกอะผม
โอ้
โอ้
ตายรอดตัวนะเมื่อก่อนนะ
ย
ก่อนน้ำมันตะปา ติดคอเอง
เป่าปาก
เป่าจมูกอะ
อ้าปากเป่าจมูกมันเลยปูด
ตังป้อ
ไม่ไหวแล้ว